ละ อันนี้คือ main switch นะ
นี่มันเปิดอยู่ใช่ไหมพี่
ตัวนี้เปิดนี่ main switch นะโอเค
ยากดประสาท
ไอตัวนี้มันหน้าเครื่อง เราต่อสายก่อน
ยากดประสาทบางตัว
ต่อสายให้เข้ากับกระบอกน้ำเนี่ย
ไอ้พวก
แล้วก็ต่อครับ
แล้วก็เข้ากับเครื่อง
กับเครื่อง
เสี่ยง ฉีดผิดนี่ตายเลยนะ ยา
โอเค แล้วเราเปิดเครื่อง
Oxygen is on.
แล้วเราใช้เวลาหมุน flow ปรับใช่ไหมฮะ ใช้เหมือนลูบิกปรับ flow ได้ตั้งแต่ หมุนฝั่งซ้ายมือ
ปรับโฟ
ปรับ flow ได้
ที่เก๊ๆไอ้ที่ตัวบอกอะ
น้อยที่สุดตั้งแต่
ห้าอันนี้สูงสุดแล้ว
นี่คือสูงสุด5 ลิตร
5 ลิตรใช่
ต่ำสุด 0.5
อืมต่ำสุด0.5
หมุนเราหมุนที่ 3 ลิตร
ก็เลยเรียก รถมา
ฮะอ๋อแต่เราจะเซตไว้ที่3 ลิตร
เสร็จ 3 ลิตรช่วงแรกมันยังขึ้นโลออกซิเจนอยู่ต้องรอสักพักหนึ่ง
แบบช่วงที่แบบ ฟิลเคิร์ฟนี่คือไม่สนใจแบบเลือดไหลอะไรก็ไม่สนใจ
พอหน้าปัดตรงนี้ หน้าปัดนี้มันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนใช่ไหมมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น ตัวนี้เป็นตัวบอก flow
ตัวนี้บอกโฟ
ที่เราเป็นคนกำหนดให้คนไข้ นี่คือชั่วโมงในการใช้งานตั้งแต่ตอนเปิดเครื่องนี้ตรงนี้เพิ่งเปิดมา
หนึ่งชั่วโมง
นี่คือชั่วโมงสะสมที่เราของเครื่องนี้ที่ใช้งาน
เราจะตั้งเวลาไหมกดปุ่มตั้งเวลา
ขอบคุณตั้งเวลาใช่ไหม
ตั้งเวลา timer ก็มีตั้งแต่ครึ่งชั่วโมง
1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง
หนึ่ง สอง
2 3
สาม สี่
5
ห้าหก เจ็ดแปด maximum ก็จะอยู่ที่แปด
โอเค
Time setting 20 minutes.
ไอตัว
โอเคตั้งเวลาเรียบร้อย
แตะ SOS กรณีเรียกฉุกเฉิน
อ่า
ถ้าปิด SOS ทำไง
ติดเองอีก ติดไปแล้ว
แตะค้างหน่อยใช่ไหมโอเค
น่ามันน่าจะเป็น
นะบนยาแบบ nebulizer มาใช้เรื่องกับเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยนะ โอเค
เขาไม่ได้ถ่ายหน้าซะหน่อย
เสียบเข้าไปก่อนนะเสียบไม่ได้
อ่ะเสียบ
แล้วเลือกโหมดพ่นยา ตอนนี้ยามันยังไม่ออกฮะเพราะเรายังไม่เลือกโหมดพ่นยา แตะ
นี่น้ำก็แอดมิดอยู่ที่ตลาด
Nebulization is on. Please ensure nebulization cup connected well.
โอเค นี่พ่นยา โอเค ถ้าเราจะเลิกใช้พ่นยา
Nebulization is off. Please remove nebulization cup.
ให้เขาว่าให้ถอดไอตัวชุดพ่นยาออก
เฮ้ยติดไปแล้ว
แน่นจอ